สาธุ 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 บุญบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ภายในเนื้อนาบุญของวัดโบสถ์ หลวงพ่อโต ตำบลบางกระบือนะครับอำเภอสามโคกจังหวัดปทุมจงได้รับรู้ ไปมาราไหว้นะครับจากศิลปินในทีมงาน ของศรรามน้ำเพชร ออกรำถวายด้วยความเคารพ ขอบุญบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์จากสมเด็จโตพรหมรังสี และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นอดีตเจ้าวาดและองค์ปัจจุบันพระภูมิเจ้าที่ พร้อมด้วยศาลตายายและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย โดยเฉพาะงานนี้นะครับที่ศรรามน้ำเพชรมาทำการแสดงเนื่อง เหมือนงาน อายุวัฒนมงคลนะครับ ของพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าอาวาสนะครับ ครบหกสิบนะครับพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับถึงแม้ว่าตอนนี้ ฝนยังไม่ขาดเม็ด ท่านก็ยังอยู่เป็นกำลังใจกันนะครับกราบขอบคุณอย่างสูง สำหรับลิเกถ้ามีเจ้าภาพแล้วรายได้ค่าเก้าอี้เปรียบเสมือนว่าท่านร่วมทำบุญ กับทางวัดนะครับ สำหรับเมื่อคืนก็ทำการแสดง อยู่ที่เขตอำเภอพระพุทธบาท จังหวัด สระบุรี เดี๋ยวคืนวันพรุ่งนี้ก็ไปพบกับพี่น้องชาวจังหวัดลพบุรี และก็ คืนวันที่ห้าไปอยู่วัดหลวงพ่อคูณนะครับพี่น้อง จังหวัดนครราชสีมา อย่าลืมครับพี่น้องด้านหน้าเวทีและพี่น้องที่ชมไลฟ์สดในเพจของพระเอก ศรรามนะครับ งานวันที่เจ็ดครับ ลิเกศรรามน้ำเพชรแสดงที่ร้านอาหาร ปอกุ้งเผาหลักสี่สะพานใหม่